สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ้น สราวุฒิเคลียร์ชัดหลังขอลาล่าแต่งงาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆฮือฮาหลังพระเอกหนุ่มอ้น สราวุฒิประกาศขอลาล่าแต่งงานกลางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยหนุ่มอ้นนั้นได้โพสต์ใจความประมาณว่าอยากขอบคุณผู้หญิงคนนี้ครับเล่นเรื่องเดียวกันเงาเสน่หาแต่ไม่ได้เจอกันสักซีนเลยพี่ลาทำให้ผมสบายใจทุกครั้งที่เจอกันงานยากๆก็ดูผ่อนคลายขึ้นมากชอบพี่ลาทำพิธีกรตามติดสกิดดาวนะครับน่ารักกุ๊กกี้ขยี้ใจมีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกันอีกนะครับกอดกอดครับปลอขอบคุณสำหรับปลาร้าแซ่บๆที่เอามาให้ทานนะครับฝรั่งมักหลายพี่ทำให้กองถ่ายมีชีวิตชีวาพี่ทำให้ผมมีชีวิตชีวาแต่งงานกันเหอะนะนะนะงานนี้ทำเอาหนุ่มอ้นต้องออกมาตอบและขอเคลียร์ชัดประเด็นขอแต่งงานว่าตั้งแต่เข้าวงการมาข่าวนี้เป็นข่าวที่ขำที่สุดใครที่เป็นแฟนพี่ลูลูกับพี่ลาล่าคงเข้าใจอยู่แล้วแกเป็นคนน่ารักและสบายๆมากด้วยความที่เรื่องเงาเสน่หาเป็นเรื่องที่เครียดมากแต่เวลาที่พี่ทั้งสองเขาอยู่กองมันก็จะบันเทิงร่าเริงมากเป็นความน่ารักซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วและผมเป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสานอาหารรสจัดอาหารใต้และพี่ลูลูกับพี่ลาล่าเป็นคนอีสานเวลาที่เขามากองก็จะมีเมนูต่างๆให้ได้แซ่บตลอดและตามประสาผมคนที่ผมรู้สึกดีผมก็จะกล้าแสดงออกเวลาที่ผมรู้สึกว่าอาหารอร่อยมากๆผมก็จะขอดูหน้าแม่ครัวขอดูว่าใครทำให้ผมและจะเดินเข้าไปบอกเขาว่ามันอร่อยมากเลยรักจังเลยอันนี้เป็นนิสัยของผมอยู่แล้วแต่ทีนี้พี่ลาเป็นคนน่ารักบวกกับแกเอาปลาร้าอร่อยๆมาให้กินที่กองผมเลยขอบคุณเขาไปและเราเล่นด้วยกันอย่างนี้อยู่แล้วว่าแต่งงานกันนะอะไรแบบนี้แค่นี้เองเป็นข่าวแล้วเรียกได้ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนี้หนุ่มอ้นเผยเรื่องหัวใจด้วยว่าตอนนี้โสดสนิทไม่ได้ปิดรับใครมีคุยบ้างไม่มีปัญหาเรื่องอายุขอแค่รอความพร้อมมากกว่าอย่างไรก็ตามหากใครอยากติดตามเพิ่มเติมสามารถไปติดตามต่อได้ที่ ไอ จี ส่วนตัวของทั้งคู่กันได้เลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ